ท่านประโยคาไวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ในเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากาันสมาทานศีลสมาทานประกรรมฐานแล้วแล้วกาสต,ต่อไปนี้ก็จะขอพูดเรื่องราวของพระอนาคามีสสำหรับพระอนาคามีนี่ต้องตัดสังโยช์อีกสองอย่าง นอกจากพระโสนนากับสิทาคาสำหรับพระโสนนากับสิทาคานั้นตัดสั้โยดเสมอกันก็คือหนึ่งสกาญาทิฐิสองวิจิกิจฉาสามสีรพตาปรามาตย์กาญาทิฐิให้พิจารณาเห็นว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวงเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราความจริงเรื่องนี้ใช้ปัญญานิดหนึ่งค่อยเห็นแล้วก็ที่สองวิจิกิจฉาการไม่ไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราว่าคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่รประกอบไปด้วยเหตุและผลถ้าเราเป็นคนใช้ปัญญานิดเดียวก็เห็นชัดว่าคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เชื่อได้สามสีแลรประตปรามาส โซนาบัญกับพระศิทาคามีเป็นผู้โรงสินห้าเป็นสมุทเฉดคำว่าสมุทเฉดหมายความว่าเด็ดขาดการที่จะละเมิดสินหา้าโดยเจตนาไม่มีของท่านพระอริยเจ้าสองคันเมื่อน้อมก็ไปหารพุทธโคตรขององสมเด็จพระวิชิตตมาน ก็จะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระโสดากับสีทาคาเป็นผู้ทรงอธิศินอธิศินก็หมายถึงว่ามีศินหนักในเรื่องของศินอย่างอื่นน้อยเมื่อฟังกันตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับกล้วยที่สุกกำลังเอากำลัองอร่อย แล้วก็เขาปอกใส่จานไม่แล้วเพราะอะไรว่าเพราะอะไรเพราะคาว่าอาทิศนี่มันเป็นเรื่องของคนธรรมดาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือว่าสินห้าเลยแล้วเป็นเรื่องธรรมดามากอย่างยิ่งแต่คนที่ไม่มีศินห้าบริสุทธิ์นี่เขาไม่เรียกคนแล้วเรียกอะไรทราบไหม เขาโทษเขาไม่เรียกวันนู้์เขาเรียกคนแปลว่ามันยุ่งรวความอากายเนี่ยเป็นคนแต่ใจอาจจะเลวกว่าสัตว์สติได้ฉานในความจริงถ้าจะว่ามันไม่มีสีนะไม่แน่สลับเฮียนี่มีสินห้าบริสุทธิ์อะไรเฮียไม่กินสัตว์เป็น เฮี้ยกินแต่ของตายเราเระนามกันมาเฮียเล็วถ้าบังเอิญถ้าเราไปละเมิดสิ่งเข้าเราก็เร็วข่าเฮี้ยดีไหมคุยกันแบบตรงไปตรงมาแบบนี้ดีเป็นภาษาไทยแท้มันตรงกับพระบาลีที่ว่าอัตนาโจทยัตาานัง เป็นแปรเป็นใจความมันยอนตักเตือนตนของตนเองว่าเสมอกล่าวโทษโจทย์ความผิดไปเสมอสินห้าเราพอใจให้คนอื่นมีสําหรับเราเราทําไมจะไม่พอใจจะมีสินห้าสาหรับคนอื่นถ้าเราพอใจเขามีให้แก่เราที่เราไม่พอใจให้มีสําหรับเขาเราก็เลวกว่าเฮียสบายใจไหม ด่าตัวมันว่าอย่างนี้เสมอมันจะได้ดีที่เขาทำกันมาได้ดีเนี่ยก็ทำอย่างนี้ไม่มีใครเขายกตัวเขาขึ้นเหนือลมไม่มีใครเขามองใจเขาว่าดีเขามองจุดเดียวคือความเร็วเท่านั้นหาความเร็วว่าตรงไหนมันจะโผล่ขึ้นมาบ้าง สำหรับพระอนาคามีก้าข้เไปสองจุดนั่นคือตัดกามฉชันทะกับตัดปฏิฆะกามฉชันทะก็เลยพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสนิ่นมนวลสัมผัสนิ่นมนวลระหว่างเพศจิกรุ่นคิดถึงกามอารมณ์อยู่เสมอตัวนี้ตัดทิ้งไป แล้วก็ปฏิฆะความกระทุกกระทั่งในจิตแล้วเราก้าวขึ้นมาตอนนี้ท่านเรียกว่าพระสกิทาภานาคามีมัจจากพระสกิทาคามีขึ้นมาจิตมีความรักในการตัดกามารมณ์แล้วตัดปิฆะและก็พยายามกำลังตัดท่านเรียกว่าพระนาคามีมัก ในตำราเข,า,เขาไม่เคยเขียนไว้เนะี่ยไอ้ผมเนี่ยมีคนเข้าไปนินทาไว้กับพระเจอยู่หัวว่าอดฤทธ์ดอดเดชอดนั่นอดนี่อดเป็นผู้วิเศษได้วความจริงถ้าผมมีเหมือนผมก็อยากจะอดเหมือนกันคนเราถ้าลงวิเศษได้ก็ควรจะอดความวิเศษ แต่ผมนี่มันไม่มีนี่ความรู้ประเภทนี้เป็นความรู้ของพระพุทธเจ้าท่านแต่บางเอืญท่านพูดนั้นท่านคิดว่าเป็นความรู้ของผมนี่ทำให้ผมคึื้มใจขึ้นมาเยอะอยากจะบ้าไปตามคำของท่านพูดแต่มันบ้าไม่ลงฉะนั้นมันแก่ใั้เมื่อบ้าไม่ลงก็ปล่อยให้ท่านบ้าไปแต่คนเดียวก็หมดเรื่อง อ้าวนินทาชาวบ้านเข้ากันเลยไม่ได้นินทาชาวบ้านพูดให้ฟังเมื่อเราคนจะทํำใจแบบนี้ชาวบ้านเขาจะว่าอะไรเนี่ยมันเรื่องของเขาเขาไม่เดาปากของเราไปพูดเขาใช้ปากของเขาเขาเหนื่อยของเขาเองเขาบ้าเขาเองปล่อยเขาบ้าเขาไป ให้คนบ้าบ้าบออย่างนี้ในโลกหาได้เยอะนี่เรามาปฏิบัติเพ่อจะหนีความบ้ากันบ้าในความโลภบ้าในความรักบ้าในความโกรธบ้าในความหลงลบ้าเท่าไหร่มันก็แย่เท่านั้นมันเป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นปัจจัยของความทุกข์เสียงไม่ขยับออก ผมที่พูดในคุณฟังนี่มันเหนื่อยกก็ยจะขาดใจตายอยู่แล้วยังมานั่งบ้าพูดอยู่อีกก็ช่างเถออเพราะว่าจะสร้างตำรากันสักหน่อยสร้างไม่เผื่อเด็กแต่ก็ไม่แน่นักเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นอนิจจัง ตำราของผมที่สร้างไว้ใครอาจจะมีใครเข้าทาเขายี่งสมไรก็ได้เป็นเรื่องของเขาแต่เวลาที่สร้างนี่เป็นตำรราของพระพุทธเจา้ามาแค่ให้ด่านดูตอนลี้เราก็มานั่งดูไอ้กามฉันทะเนี่ยมันจะตัดกันตรงไหนท่านมีความลำบากใจไหมถ้าลำบากใจก็โปรดทราบ ว่าน,นี่ท่านมาจากพระสิธาคาม,มีแล้วนะท่านมาจากสีธาคาม,มีแล้วท่านบอกว่าลำบากผลก็ว่าท่านคนรจะตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าตายจากความเป็นคนเมื่อไรข้าวเจ้าขอไปสู่เอเวจีมหานรก ข้อรเพราะว่าสกิธาคามีเนะี่ยตัดแท้จรงเกือบจะไม่เหลือแล้วอารมณ์ที่จะเกิดความรักในระหว่างเพศในระหว่างที่ทรงความเป็นพระสกิธาคามีนละ้วมันจะไม่เหลืออยู่แล้วเนี่ยถ้ามันยังเหลือยังโดอยู่แล้วก็มันใช้ไม่ได้รอกไม่ใช่พระสีธ,ธาคามีโน,น่มันเป็นปุถุชนคนที่หนานแน่นไปได้วยกิเลส ตอนนี้เราก็มารวมตอนสิกขาคามีนะเราตีด้วยนาจสมถะภาวนามากคราวนี้เราก็ตีด้วยนาดพิปัสนาภาวนาให้หนะักเพราะมันเป็นบันไดอีกเก้าเดียวเท่านั้นที่เราจะเข้าก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพรรหันโอ้มันกล้วยจริงๆเลยคนเลยมันของหว,วานหวาน ไม่เผ็ดไม่เค็มไม่เปรี้ยวหวานชื่นใจของง่ายๆก็กลววยแล้วก็นั่งมองดูมาจากสกิทาคามีว่าโอหนอร่างกายของคนร่างกายของสัตว์มาถุทธาตุทั้งหมดมันเต็ม,มไปด้วยความสุขโปรกโสมมจิตใจของเราทรงอารมณ์ตั้งมัน่น ห็นคนก็เหมือนเห็นซากศพเห็นคนแต่งตัวสวยผิดปกติอยากจะอาเจียนคนทราบไหมเขาแต่งยังไงผิดปกติไอ้หน้าตาดีๆแ้วทามอมมอมนอก็หลายๆอย่างอย่าไปว่าเขาเลยเขาชอบอย่างนั้นเป็นเรื่องของเขาเราไม่ชอบก็แล้วกันถ้ามันจะอาเจียนแล้วก็เข้าไปในห้องซะก่อนเขาอาเจียน ใบเจียนตัวหน้าเขาเขาจะตกหน้าเมื่อเรามองไปจากเนื้อมองจากกตากระทบผ้าปับทะลุเข้าไปถึงหนังทะลุหนังทั้งเนื้อทะลุเนื้อทั้งตับไตไส้กอดถึงขี้ั้งเยี่ยวในลำในลำตัวผมไม่อยากจะพูดจาร,ระปัสสาวะมันไม่ใช่ภาษาไทยนี่พูดกันทำไม เรียนใช้สับว์ลงไอ้ขี้เนี่ยมันดีไหมหอมไหมเยี่ยวหอมไหมน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองหอมไหมดีตรงไหนร่างกายของใครคนใดหนอในโลกนี้จะสะอาดไม่มีความสุขโปรกร่างกายของใครคนใดหนอในโลกนี้จะมีการส่งตัวไม่มีการสุดสง อย่างนี้เขาเรียกโบกทั้งสมถะและวิปัสนาไอตัวสุดโสมเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิปัสนาสุขบุตเป็นเรื่องเขาสมถะเป็นื่อสุขปรสัญญาพิจารณาทั้งร่างกายเป็นกายยิกตานุสติว่ากันเป็นเพลินสบาย มองไปแบบสบายๆนั pegar, ей, pegar, ей, m, ่งมองดูทีมาดูตัวของเราเองดีกว่าว่าตัวของเรานี่แต่งกันแค่มันเชิงวับแค่แต่งตัวหันหน้าหันหลังหน้ากระจกไหมมันสวยที่โน่นสวยที่นี่ตรงไหนมันสวยขี้สวยไหมเยี่ยวสวยไหมเสด็ดํำลายสวยไหมน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสวยไหม ร่างกายผิวข้างนอกมันสวยแน่เลยถ้าสวยจะไปล้างมันทาไมจะไปอาบน้ำอาบท่ามันทําไมมันสวยนี่มันสะอาดเปล่าร่วงความมันสวยไม่ใช่สวยหรอกร่างกายของคนที่มีมานี่มันโอ้ยมันใช้ไม่รู้จหยุดหากินตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายมันยังไม่พอเลย คำว่าพอก็หมายความว่าเรางดไม่ต้องหามันมีกินเรางดไม่ต้องทำอะไรหมดภาพผ่พอนทอนสบัยมันมีเรางดไม่ต้องบริหารร่างกายทั้งหมดมันจะสวยอิ่มเปรมใจอยู่ตลอดเวลาอิ่มเอมเปรมใจมีหรือเปล่าไม่มีตรวความวามหามีไม่ได้มหามีไม่ได้ทำยังไงมันก็ไม่สวยแล้วสิ ัวไม่สวยโสสภาพไหมไม่ทรงเปไงมันเสื่อมมันทุดมันโซมมันพังแลวก็ลก็ไปนั่งนลจุดหนึ่งว่าร่างกายของคนกร็ราศัยก็ดีนี่ที่ไม่เกิดมาแล้วมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นั่งนล็กให้มันสบายสิ มันทุกข์หรือมันสุขชาวบ้านนะี่ยไม่ต้องไปดูเขาดูตัวเราเป็นสําคัญไ้เรื่องชาวบ้านชาวเมืองเขาจะสุขจะทุกข์ช่างเขาเถอะอย่าไปห่วงอย่าไปห่วงชาวบ้านสร้างตัวเราให้มันดีเสียก,ก่อนเตีย้ยแล้วจงอย่าไปอุ้มคอม ให้เตี้ยกับตัวต่อไตยและอุ้มค่อมเขาอีกโพีิสุภะเดินกันไม่ได้ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรในเมื่อพระองค์ยังไม่ทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมพุทธญานพูดง่ายๆว่าพระองค์ยังไม่บรรลุอรหันต์พระองค์ก็ไม่ทรงสอนใคร อยู่กับปัญญากีฤาสีทั้งห้ามาตั้งนานสมเด็จพระบิชิตาใหมก็ไม่สอนเพราะว่าพระองค์ยังดีไม่พอในเมื่อพระองค์เป็นพระอรหันต์แลวจึงสอนเ mm hmm. นี่ยท่านจะย้อนถามว่มาผมไู่พูดนี่เป็นพระอรหันต์แล้วยังท่านอยากจะรู้ไหมละ่ะ อยากจะรู้ก็ไปถามพระพุทธเจ้าดูเถอะว่าผมเป็นพระอรหันต์หรือยังถ้าไม่พบพระพุทธเจ้าก็ต้องอย่าคิดว่าผมเป็นพระอรหันต์จงคิดว่าผมเอาความรู้ของพระพุทธเจ้ามาสอนนี่ไม่ใช่ความรู้ของผมมิทีผสมอริยสัจมองเห็นคนเป็นศพ นั่รู้จักสภาพว่าศพนี่มันเป็นทุกข์ศพเขาเป็นทุกข์ศพเราก็เป็นทุกข์ทุกตรงไหนทุกที่มันเสื่อมมันโทรมเป็นปกติต้องหาเลี้ยงมันแต่าการที่หาเลี้ยงมันมันเป็นทุกข์ก็จะได้เงินมาจากบาทมันก็ทุกข์ จะได้้ามาสักชิ้นมันก็ทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะพึงหามาได้เนี่ยมันเป็นอาการของความทุกข์ทั้งหมดไม่มีอะไรเป็นอาการของความสุขคนรับร,บรบาชการนี่ะมันนั่งโอดนั่งครวนกันได้ฟังเสมอเมื่อวันลามีเจ้านายมเหล่าตามหน้าที่พึงมีอยู่ เวลาปล่วยมีงานป่วยก็มีแต่มีการบีบคั้นมาถ้าป่วยเกินกว่าเท่านั้นต้องตตดเงินเดือนไม่เห็นไหมกว่าจะได้ทรัพย์เตสินมาแต่กล่าวเวลาไปทํางานก็หนักเยียดลำบากใช้สมองใช้แรงงานต้งองกระทบกระทั่งกับคนเลวที่เป็นผู้บังคับบัญชาพรือว่าคนเลวที่อยู่ใต้บังคับบัญชา สมองงานที่รับผิดชอบก็หนักเต็มที่อยู่แล้วแต่คนที่ไม่ดีก็ยังมาสร้างความสะเทือนใจการหากินมันทุกนี่รับประชการถ้าเป็นลูกจ้างในจ้างบริษัทท่่งร้านองค์การใดก็ตามมันก็มีสภาพเหมือนกันเจ้านายเขาถือว่าผลประโยชน์ของเขาเป็นใหญ่ เราต้องหาผลประโยชน์ให้เขาให้ได้ตามความประสงค์ดีไม่ดีเขาไม่ชอบใจเขาจะตัดกันเดือนมาอะไรคนได้เขาจะไล่มาอะไรคนได้ถ้าต้องไปนั่งเอาใจเขาเนี่มันสุขแนละ้วมันทุกข์ทุกข์นะการทําไร่ทํานาการค้าการขายก็เหมือนกันค้าขายก็ต้องนั่งดูว่านี่ซื้อมาเท่าไหร่ กำไรเท่าไรไมันง็ย่อพอกำไรที่มันพอเฉพาะที่จะมันได้มากับทุนมันไม่แปลกแต่กำไรที่จะไปใช้อย่างอื่นบำรุงเลอตัวนี่สิบำรงบำเลอตัวบำรงมันเลอครอบครัวของใช้ไม่สอยที่จําจะต้องมีเสียงทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์เห็นทุกข์ในอย่าง เอาเรื่องงานไม่ต้องพูดกันหันมันดูร่างกายร่างกายมันย่อแย่ย่อแย่ลงไปทุกทีแกลงไปทุกวันเดินไปหาความตายทุกวันไอ้ความตายนี่มันเป็นของปกติแต่ถ้าว่าเราเป็นผู้มีอารมณ์ไม่ปกติเห็นว่าความตายเป็นปัจจัยของความทุกข เลยกลัวตายเป็นทุกข์อีกแล้วความรักที่เรามีอยู่มันจําต้องพัดนาเป็นปกติเราก็พยายามยัดเยียดอารมณ์ว่ามันจงอยา่างมันจงทรงสภาพเป็นอย่างนั้นในเมื่อมันไม่ทรงเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์ละก็ทุกข์อันนี้เราก็หันเข้ามาดูอารมณ์ของการฉันทะ พอที่เราไปนั่งรักชาวบ้านเนี่ยตัวเราคนเดียวเรายังเป็นทุกข์เราไปรักเขาเราก็ไปแบกทุกข์มาถ้าไม่รักชาวบ้านก็รักวัตถุเล่งของเก่าบ้างเล่งของใหม่บ้างใอ้เล่นเฉยๆนะมันไม่หนักแต่มันก็เสียเวลาอารมณ์ความดีอยู่แล้ว สำคัญก่อนจะได้ของมาเล่นต้องเอาเงินไปให้เขาเล่นก่อนแพงเท่าไรก็เ,รเอามันโก้มันเก๋ดีชาวบ้านเขาจะได้ชมบอกไหมเรานี่เป็นผู้พิเศษสามารถรวบรวมของเก่าในสมัยไหนสมัยไหนไว้ได้ได้เงินได้ทองที่จะไปซื้อเข้าซื้อของทงหลายเแล้วนั้นมันสุขท้มันทุก,กที่มันได้มา มันได้มาจากอารมณ์ของความทุกข์ไม่ใช่ได้มาจากอารมณ์ของความสุขนี่มันทุกข์จริงๆแล้วของทั้งหลายเหล่านั้นที่ได้มาแล้วใจเราผูกพันกลัวมันจะหายกลัวมันจะแตกกลัวมันจะทำลายไปด้วยกรณีใดๆก็ตามอารมณ์ที่กลัวอย่างนั้นแปนรลงความสุขและความทุกข์ เพราะว่าถือว่าแปลรลงความถุกที่ว่าทั้งรูปรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุถ้าเราติดมันผูกพันมันใจมันก็เป็นทุกข์นี่ท่านทุกข์เสร็จแล้วทำไงถ้าไม่มาเสียงบางคนก็ติดเสียงบางคนก็ติดกลิน่นบางคนก็ติดรสบางคนก็ติดสัมผัสเขาพูดดันรัด ไม่ว่าติดอะไรอะไรที่ไหนมันทรงตัวบ้างหรือเปล่ปามันก็หาความทรงตัวอะไรไม่ได้เสียงผ่านหูแล้วก็หายไปกลิ่นผ่านจม,มูกแล้วก็หายไปลถผ่านปลายลิ้นกลางลิ้นทึ้งคนลิ้นก็หายไปสามผัสระหว่างเพศ ดินดีกันนักถึงกฆ่ากันตายสมัยนี้ฆ่ากันตายในกามารมแต่ไม่ทําไมไม่ไปดูคนที่เขาแต่งงานก่อนคนที่เขาแต่งงาน,น,ก,นกันก่อนเรานะ่ะที่เขาแก่ไปแล้วเขาเบือ่อแล้วนะดีไม่ดีไม่กี่เดือนไม่กี่ปีเขาก็เบื่อกันที่ก่อนที่เขาจะแต่งงานกันใหม,ม่รักกันแบบเอาไปเอาตาย เริ่มรักก็เริ่มทุกข์เรารักเขาเขาจะรักเราหรือเปล่านี่ทุกข์แล้วต้องหาวิธีการในครรัะก,กับเรารักกันได้จริงๆทุกข์อีกว่าผู้ปกครองบิดามารดาเขาจะให้แต่งงานกันหรือเปล่ายังไม่แน่ถ้าเขาให้แต่งงานกันทุกข์ใหญ่ทุกข์เพราะอะไรพระอีตออน,นี้ต้องเลี้ยงตัวเองสิ ตอนที่อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยทุกมาอยู่กับพ่อกับแม่ไม่มีเงินก็บแบมือขอพอ่อขอแม่ไม่มีเครื่องแต่งตัวก็แบมือขอพอ่อขอแม่แต่ถ้าว่าไอเราเอาเองล่ะปกครองเองแบกภาระหนักไม่รีบแบกแบมือหาใครนี่ต้องทำงานทำการหนักเต็มที่เลยมันสุขมันทุกข์ ในความรักนี้มันมันม่มัน,มน,มนย,ยั่งยืนนะเปล่าเปลา,ปลาถ้ามีลกูกมีเต้าอย่างทุกใหญ่เป็นน่านักขั้นนะเขาก็เหี่ยวก็ลงไปแห้งก็ลงไปออีตอนรักใหม่ๆมันเปล่งปลัง่งไม่ได้ลืมหูลืมตาว่าดูไอ้คนที่เขาเกิดก่อนเขาแต่งงานก่อนแ้วเขาสวยกันทุกคนแหละแต่ในที่สุดเขาก็หมดสวยไม่ต้องดูใครดูพ่อดูแม่แล้วก็แล้วกัน ถ้าแต่งแก่เล้าเย,ยแบบนั้นทนำะไมแต่งงานกันล่ะก่อนที่จะแต่งงานมันต้องเปล่งปลั่งสวยสดงดงามน่ารักน่าชื่นใจแต่ไม่ทันเลทุกวันวันคืนลงไปร่างกายก็สุดสูลงไปแล้วก็ใน,นเมื่อเราผูกพันอยู่ในการมารณมอย่างนี้เนะี่ยมันก็มีแต่รมเป็นทุกข์เราจะทุกข์ก็ทำไมล่ะ ตอนนี icism, as as ้เราก็ตัดการมารมณอริยสัจควบกับรุปปสัญญากับกายะตานนสติผมไม่สอนมากหรอกพอยำแย่มาตั้งแต่สกิทาคามีแล้วตอนนี้ความเจียงสกิตนิดเดียนมันก็หลดเราะมันไม่มีอะไรเราฟันมันแหลกไม่ต้สกิทาคามีที่ว่ทั้งมันเดินไม่ไหวคลานไม่ไหว ถ้ามาเราเราเมเราผลอมาอะไรมันค่อยๆสะกิดนิดหนึ่งเท่านั้นเองอารมณ์นีนตอนที่เราเป็นอนาคามีมรรคเป็นไปโถมันของง่ายจริงๆมันหันแหลกวันแล้วรวมความว่าใจของเราจะพ้นจะรมความทุกข์ถอนจากกามารมณ์ได้คือกามฉันทะเยลืมนี่โมตนาปา ตั้งใจให้มันทรงตัวด้วสมาธิสมาธิดีคลายมาพิจารณาอสุปสัญญาพวกกับอริยสัจเพราจิตสร้างขยับทิ้งพิปัสน์ทิ้งพิจารณากลับเข้ามาทรงตัวกันใหม่จับจิตให้ทรงชานใหม่ เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปมองคนมองพับเป็นซากศพเห็นร่างกายภาพเส,สีย e เ NO, อียนโอ้ยาจจเจียนอกอ้าพ็เสลยเพราะอะไร mm. ข้างในเบร์เถอยนั่นมันสงขี้เดินได้นี่มันไม่ใช่อะไรดันไปรักสงขี้เดินได้นี่มันก็สวยเพราะอะไรพระว่าเอ,อโ้โถ ร่างกายคนแต่ละคนมันดีอย่นี้เตียวี่หนังกําพระไอ้หนังกําพระก็แสนจะสกปรกแต่วม่เราก็ไปหลงรักไปมองหาความจริงอารบันดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงวิสมุนสมเนรผมพูดอะไรไปก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะตอนนี้ไม่ง่ายนิดเดียวขอเสพกิจเสพกิจมาติดอยู่ปลายเข็มนิดหนึ่งเนื้อกหเล็กเข็มก็ไม่ได้ทิ่มเข้าไปมันวางไว้เฉย เสกิจนิดเดียวมันก็หล่นถ้าจิตของท่านพุทธศาสนิกชน,นธรรมชาิพิสุทธิ์สมณิ็น,น,นักดีสำหรับความเป็นพระนาคามีมันกลุ้มมันง่ายาอยู่คร้วยสุขใส่ปากเวลานี้พูดมากไปได้เวลาหมดขอติดเพียนตนี้ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมหายใจเข้าใ,ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธิยาัายจะเลิกว่าไรไปเรื่องของทาง่านตามสบายใจสวัสดี